อันนั้นเวลาที่เราเห็นอกุศลเกิดมันก็ยังเป็นกุศลอยู่ เพราะเจ้าตัวมีปัญญาจึงอ่านจิตออกว่าอกุศลเกิดแล้วจึงไม่ถือว่าเป็นบาปอกุศลนะลูก ถ้าลูกรู้ว่าบาปอกุศลเกิดแล้วนั่นน่ะมันเป็นกุศลนะเพราะปัญญาญาณลูกสามารถอ่านจิตออกบอกจิตได้เพียงแต่จะเข้าไประงับดับได้ไวหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับจิตดวงสุดท้ายขณะนั้นว่ามันมีการมีกำลังมากน้อยแค่ไหน เหมือนกับต้นทุนของเราเนี่ยมันมีขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะในทุกๆผัสสะที่มากระทบแล้วจิตเราเนี่ยมันติดลบไอ้นั่นนะหุ้นตก แต่ถ้าสมมุติว่ามีอะไรมากระทบจิตเราปรุงแต่งแล้วมันคิดบวกอันนี้เขาเรียกว่าหุ้นขึ้น ทางโลกมนุษย์เรียกว่าหุ้นขึ้นหุ้นลงมันลงตลอดเวลาหรือขึ้นตลอดเวลาก็หาใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของผู้ที่มีความเพียร ระลึกรู้ปลุกพระสติให้ตื่นอยู่เสมอก็จะสามารถที่จะ เห็นขบวนการของจิตที่ปรุงแต่ง อยู่เนืองๆแล้วก็เข้าไประงับดับได้อยู่เนืองๆทำให้ทุกข์น้อยลง และความสุขที่ละเอียดและปราณีตถี่ขึ้น อยู่ที่ความเพียรลูกไม่ได้อยู่ที่ต้องสั่งสมบุญมากๆบุญมากๆเกิดจากอะไรเกิดจากใจที่เป็นกุศล